อะไรวะขาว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 ใช่ไหมทุกคนมันคืออะไรนะ เฮ้ย ชิบหายใครวะ ทุกคนเจอนะ ทุกคนเจอดีแล้ววะ พี่ครับ ทุกคนเจอไหม เจอไหม ใช่ไหมนั่นอะ ใช่เว้ย ใช่แล้วทุกคน เราไม่ได้ลบหลู่นะ ก็ ถ้าผมทำอะไรผิดในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอโทษเจ้าแม่ ตะเคียงหรือว่าเจ้าพ่อตะเคียงด้วยนะ แค่มาพิสูจน์ดูนะทุกคน เป็นหนึ่งไม่ฝ่าแล้วเราจะมา ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ PSC ทุกคนทุกท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ อาจารย์ดู่คนล่าท้าผีด้วยครับผมซึ่งในค่ำคืนนี้คือ ผมจะมาพิสูจน์ดูพูดได้คำเดียวครับว่านาง ตะเกียงหรือว่าอะไรสักอย่างนะเราไม่ได้ลบหลู่นะทุกคนแต่ว่ามีต้นไม้ใหญ่แล้วติดกับสะพานนี่เลยนะทุกคนและตอนนี้ ผมตามหาความจริงอยู่ไม่รู้ว่าจะเจอนางตะเคียงหรือเปล่า เพราะตอนนี้รู้สึกว่า ชาวบ้านเขามาอาบน้ำ ใต้สะพานนี้นะเขาเจอมีประมาณ4 ทุ่มขึ้นไปนะเขาเจอมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวแล้วขบผมยาวเขา กลัวมือเรียกใต้ต้นไม้ใหญ่นะทุกคนแต่ต้นไหนทุกคนอยากจะรู้ไหมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่เลยทุกคนนี่นะ ต้นไม้ใหญ่ต้นเนี้ย แล้วก็มีส่วนมากจะมีแต่ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะแต่ต้นเนี้ยแล้วก็ใต้สะพานเลยนะทุกคน ซึ่งมันเป็นห้วยที่ไหลมา สำหรับผมนี้ไม่น่ากลัวนะเอาอันนี้เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเราลุ้นกันในค่ำคืนนี้เราจะเจอกันหรือเปล่า ก็เป็นโลใหม่สำหรับผมและ ถามว่าเรา ไม่ได้ลบหลู่นะเพราะ หญิงตะเคียงหรือว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียงเนี่ยเพราะมันเป็น ที่ที่ผมเคารพมากที่สุดนะแต่ผมไม่ได้ลบหลู่นะแค่มาพิสูจน์ดูว่ามีจริงที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันหรือเปล่าว่า เขามาอาบน้ำเนี่ยดึกๆเนี่ยมาเจออย่างกับหญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวแล้วก็ผมยาวเนี่ยเล่นน้ำแล้วก็เรียกเขาเนี่ยแต่บางคนไม่กล้าไปแต่ว่าเขามาให้ผมมาพิสูจน์ดูเอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไป ก็นี่ทุกคน เดี๋ยว คือเดี๋ยวจะส่งให้พี่ FC ได้เห็นกันจะๆ ไป ซึ่งพูดได้คำเดียวคือมันเป็นสะพานใหญ่นะทุกคนเนี่ย เพราะเขาต้องถวายด้วยหัวมนุษย์คนนะ ไม่นั้นจะอยู่ไม่ได้นะสะพานเนี่ย เพราะนานๆ เนี่ยน้ำจะไหลลงมาทีนึงนะ มันจะทำให้สะพานขาด แต่ว่าเขาใช้ด้วยหัวมนุษย์คนตายท้องกลมนะทุกคน ถามว่าเรากลัวไหม เราไม่กลัว ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว จะเจออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ นี่เป็นสะพานที่สูงมาก นี่นะ สะพานเก่าแก่ แล้วก็นางตะเกียงหรือว่า พูดได้คำเดียวว่าต้นสาวตะเกียงก็แล้วกัน ซึ่งชาวบ้านมาอาบน้ำเนี่ย บริเวณเนี้ยดึกๆ เนี่ยจะมีน้องๆ หรือว่าเด็กๆ เนี่ย เพราะว่าเขามาบอกผมว่าให้มาพิสูจน์ดูหน่อย ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้เลยทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมมาลาดตระเวนเสร็จแล้ว เขาบอกจะมีตรงนี้นะ เดี๋ยวเราต้องเช็คพี่ FC ได้เห็นความจริงก่อน ตรงนี้เขาบอกว่าจะมีหญิงคนหนึ่งเลี่ยขาวบริเวณนี้นะทุกคน ที่ตรงนี้ แล้วก็เขาจะเดินไป เดินเดินแล้วก็เจอต้นไม้ต้นอ่ะ เขาบอกต้นน่ะต้นตะเคียนนะ เราต้องถามว่าถ้าเกิดว่าเจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าอะไรเนี่ย แล้วก็เนี่ยทุกคนโดนตัดแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน เนี่ย หรือว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยอยู่ตรงนี้หรืออะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ โดนตัดราก เพราะเขาจะเดินขึ้นตรงนี้ เห็นน้องๆ เขามาชี้ผมนะ น้องๆ เขามาชี้ เขาเดินขึ้นบริเวณนี้ เดินปุ๊บ แล้วก็ไปนู่นนะ แล้วก็ต้นนู่นนะทุกคน เขาบอกต้นใหญ่สุดนู่น ไม่เป็นไร แล้วก็ต้นนี้ก็ใหญ่นะ ไอ้ต้นนี้คือมันไม่ใช่ต้นอะไรไม่รู้นะ เอาอันนี้เราพิสูจน์กันดีกว่า แต่ละมานี้จะเจอหรือเปล่า สำหรับผมว่าไฟฉายก็น่าจะสว่างเลยนะ สะพานอยู่นู่นนะทุกคน มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะทุกคน แต่ว่าต้นตะเคียงนะทุกคน เราจะไม่ลบหลู่นะ เพราะคนไทยหรือว่าแม้แต่คนไทยคนกะเหรี่ยงเนี่ยนับถือนะ ต้นตะเคียงต้นใหญ่เนี่ย เราจะไม่ไปเด็ดขาดนะ เพราะผมก็นับถือ แล้วก็ครูบาอาจารย์ผมก็นับถือ แม้ PSC หรือว่าคนทุกคนเนี่ยนับถือนะ ต้นตะเคียงเนี่ยเราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด เพราะจะมีเจ้าของอยู่เนาะ เราจะไม่ยุ่ง อุ๊ย ใครวะ ใช่ไหม อุ้ย ทุกคน อะไรวะ ขาวๆ ขาวๆ ใช่ไหมทุกคน มันคืออะไรนะ เฮ้ย ชิบหาย ใครวะ ทุกคน เจอไหม ทุกคน เจอดีแล้ววะ พี่ครับ ทุกคน เจอไหม เจอไหม ใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่เว้ย ใช่แล้วทุกคน เราไม่ได้ลบหลู่นะ ก็ถ้าผมทำอะไรผิดในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอโทษเจ้าแม่ตะเคียงหรือว่าเจ้าพ่อตะเคียงด้วยนะ แค่มาพิสูจน์ดูนะทุกคน ไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะมาเจอจริงๆ ว่ะ ใช่ทุกคน ใช่ ชัวร์ ชัวร์ทุกคน ชัวร์ ชัวร์ทุกคน ใช่ ใช่ทุกคน 100% ว่ะ ใช่ละ เป็นผู้หญิงแน่ๆ เลย อะไรวะ เฮ้ย หายไปไหนวะทุกคน เดี๋ยว ก็พี่สาวนางตะเคียงหรือว่า เฮ้ย เขาเรียกว่าทุกคน ก็ผมไม่ได้มาลบหลู่นะ ผมแค่มาพิสูจน์ เราจะไปดีไหมเนี่ย เพื่อ PSC เนี่ยเราไปพิสูจน์กันเลย ก็ต้องขอโทษครูอาจารย์หรือว่า ไม่อยากยุ่งกับต้นตะเคียนนะทุกคน ครูบาอาจารย์ผมบอกว่าอย่าไปยุ่งกับต้นตะเคียนเด็ดขาดนะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ผมเนี่ยนับถืออยู่นะ เพราะมันเป็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือตั้งแต่ไหนต่อไหนนะทุกคน แต่ผมว่าไม่ได้ลบหลู่นะ แค่ผมจะมาใกล้ๆ โอ้โหทุกคน ต้นใหญ่มากนะ ต้นมันใหญ่ ใหญ่จริงนะทุกคน ถามว่าเรากลัวไหม เราไม่กลัวนะ เราไม่มาลบหลู่ต้นตะเคียนนะ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่อยากจะลบหลู่เกี่ยวกับนางตะเคียนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะผมก็นับถือ นับถือมากนะ แต่ไม่นึกไม่ฝันว่าอยู่ๆ เขาให้เรามาเจอนะ เดี๋ยว เราจะไม่ยุ่งกับต้นตะเคียนนะทุกคน เพราะครูบาอาจารย์ผมบอกว่าลบหลู่อย่างอื่นได้นะ อย่ามา เฮ้ย อย่ามาลบหลู่เกี่ยวกับต้นตะเคียนหรือว่าสาวตะเคียนหรือว่าต้นตะเคียนนะ เพราะครูบาอาจารย์ผมบอกว่าเขานับถือมากที่สุดคือว่ามันแรงนะ เอาอันนี้ ไม่อยากจะให้ใครรับรู้ เดี๋ยวทุกคน เนี่ยนะ เป็นห้วยเนี่ย มีอะไรเรียกเหรอวะ เฮ้ย อะไรวะ อะไร ไม่ใช่ไหม คืออะไรวะ ดาวสว่างมันคืออะไรวะ ถือว่าที่ทำไมดึกๆ เนี่ยชาวบ้านไม่มาอาบน้ำเนี่ย มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะทุกคน เอาอันนี้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ทุกต้นเลยทุกคน เสียงเหมือนใครเดินวะ ยังกับมีคนแอบดูเราใต้ต้น เฮ้ย ใครวะเรียกเรา เสียงใครวะ ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ดึกๆ นี้ยังมีคนมาอาบน้ำเลยเหรอ มันคือใครวะ ดูทุกคน มันคือใครวะทุกคน ดึกๆ นี้จะมีคนมาเล่นน้ำเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ละมั้ง เฮ้ย ใครเหรอ เราต้องปิดไฟ ใครวะ แล้วนางตะเคียนหรือเปล่าวะ เฮ้ย นางตะเคียนก็อยู่โน่นนะทุกคน เฮ้ย ดู เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นใครอ่ะ มาน้ำคนเดียว พี่ อาบน้ำคนเดียวไม่กลัวหรือไงครับ ใครวะ เอ็งเป็นใคร วะ มองอะไรบริเวณนู้นวะ งงวะ มุดน้ำ ทุกคน เขามุดน้ำ เอาเฮ้ย หายไปไหนวะ เอาเฮ้ย เอา ไฟฉายก็ หายไปไหนวะ หายเฉยเลยทุกคน มันคืออะไรวะ เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยว มันคืออะไรกันแน่นะ ผมก็อยากจะพิสูจน์ด้วยเหมือนกันนะ ผมจะลงเล่นน้ำดีกว่า จะพิสูจน์ดูว่าสำหรับผมเนี่ย จะดูมันคืออะไรกันแน่นะ เดี๋ยวผมจะหาที่ตั้งกล้องก่อน แล้วตอนนี้ ตรงนี้เลย นี่ มองไปเห็นหรือเปล่าทุกคน ไม่น่าจะเห็นนะ ไม่เป็นไร นี่เลย ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะ มืดตึ๊บเลยทุกคน มองอะไรไม่เห็นเลย มันคืออะไรวะ สวัสดีครับคนสวย คน ตอนนี้แมงเข้าตาผมนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเป็นเพื่อนเขาเลย ดูนี่มันจะแค่ไหน ไฟอาจจะไม่สว่างอ่ะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ มันเป็นเพราะอะไรนะ นี่เลย จะมานั่งอาบน้ำเป็นเพื่อนเขาเลย ไฟฉายก็ไม่สว่างนะ โอ้โห ว่าเราจะเจอ อะไรวะ ไม่เป็นไร ไฟก็ไม่ค่อยสว่าง อะไรก็ไม่สว่าง เราจะไปอาบน้ำดูว่าจะเจออะไรหรือเปล่า แค่นี้ก็โอ้โห ไม่มีอะไรเต็มใจให้เราเลยทุกคน อะไรวะ อะไรวะทุกคน ดู เฮ้ย ตาสว่างเว้ย สู้เราอะทุกคน มันคือตัวอะไรวะ คล้ายๆต้นตะเคียนเลยวะทุกคนดู เจอไหมทุกคน เอาหายไปแล้ว นั่นๆ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา หรือว่าพี่ FC ทุกคนทุกท่านที่น่ารัก เข้ามาก็อันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์หนุ่มคนล่าท้าผี ซึ่งในค่ำคืนนี้ เราไม่อยากจะลบหลู่นางตะเคียนหรือว่าอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ผมบอกว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะ จะเป็นผีหรือว่าเป็นดวงวิญญาณอะไรเนี่ย ยุ่งได้ หรือว่าสมิงอะไรเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับต้นตะเคียนหรือว่าอะไรเนี่ย อย่ามายุ่งเด็ดขาด เพราะเขามีเจ้าของ หรือว่าต้นไม้เนี่ยมีเจ้าของ อันนี้ทุกคนผมไม่อยากจะคุยเยอะนะ เพราะที่ตรงนี้เพื่อนๆ พี่ FC หรือว่าป้าน้าอาทุกคนทุกท่านเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับต้นตะเคียนเนี่ยอย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะ อันตรายถึงชีวิตเราก็ได้ ขนาดครูบาอาจารย์ผมเนี่ย บอกผมว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับต้นตะเคียนนะ จะช่วยผมไม่ได้ ถ้าอย่างอื่นเนี่ยยุ่งได้เต็มที่ สำหรับต้นตะเคียนเนี่ยครูบาอาจารย์ผมก็นับถือ ไม่ว่าคนไทยหรือว่าผมเนี่ยก็นับถือนะ คนทุกคนเนี่ยนับถือต้นตะเคียนมากที่สุด เอาอย่างนี้ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆ พี่ FC ป้าน้าทุกคนก่อน เข้ามาก็อันดับแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์หนุ่มคนล่าท้าผี แต่ค่ำคืนนี้ไม่ได้ล่าท้าผีมาพิสูจน์ดูว่าต้นตะเคียนเนี่ยมีจริงไหม แต่ว่าตอนนี้เราได้เจอเจ้าของอย่างกับผู้หญิงนะ แล้วก็อาบน้ำ เอานี้ค่ำคืนนี้ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ